มื้อนี้ก็มากินร้านอาหารอันใกล้ๆบ้านเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็เลยสิพากันมากินไอศกรีมจ้า แล้วเบิ่งร้านไอติมพี่น้อง คนบักหลาย นี่ก็สิเป็นอู่นั่ง ฝนตกจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งดอกไม้ บักงามเลยจ้า คนหลายบักคักเลยอยู่ในร้าน บริเวณร้านขายไอติม อุ้ย ลมหนาวคักพี่น้องเอ้ย หนาวปานนี้ยังมากินไอติมอยู่ พ่อใหญ่ก็ได้ พาลูกมากินไอติม เบิ่งพี่น้อง คนอั่งบักคักเลยจ้า ย่างออกไปก็สิเป็นสวนไร่ข้าวโพด ตรงนี้ก็สิเป็นหญ้า เป็นฟาร์มงัวเด้อพี่น้อง ฟาร์มงัวเนื้องัวนมจ้า อันนี้หญ้านี่ออกมานี่ก็เป็นหญ้าไว้ให้งัวกินเนาะ ป๊าดโถ หนาวคัก พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก พอฝน เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า ร้านไอศกรีม สิแซ่บคักอยู่ คนหลายหลาย เบิ่งดอกกุหลาบ เบิ่งเด็กน้อยขี่อู่เนี่ย ขี่อู่กินไอศกรีม <laughs> หมากอีหยัง